ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้น ได้เกิดมา อยู่บนโลกนี้ ได้มีชีวิต ที่เจริญเติบโตตามวัย และลูก ก็จะต้องเผชิญผ่านพ้น พบเจอกับ สิ่งทั้งหลาย ที่ถูกจัดวางเอาไว้แล้ว โดยธรรมชาติ คือเมื่อเติบโต ก็จะต้องมี ความรัก มีคู่ครอง จะต้องแสวงหา บุคคลผู้หนึ่ง เพื่อให้มาร่วม เป็นคู่ครองของตน และ ความรักอันนี้ ก็คือสิ่งที่ สัตว์โลกยังคงแสวงหา ไม่ว่าจะอยู่ในภพใดภูมิใด อยู่ในโลกใด ก็ยังคงตามหามันอยู่ คือความรัก ที่ทุกคนนั้น แสวงหา เพื่อให้มันนั้น ได้มีสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นสุข ก่อเกิดแก่ตน โดยคิดว่า ถ้าสักวันหนึ่ง ฉันเจอคนผู้นั้นแล้ว คงจะมีความสุขมาก ฉันเจอ คู่ครองเนื้อคู่ คนที่เขารักฉัน คงจะมีความสุขมาก แล้วก็เอาชีวิต เอาความหวังของตนเอง ไปฝากไว้กับความคิดอันนั้นของเรา ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว มันเป็นเพียงแค่ ความคิด ที่เราคิดเองเท่านั้น ในทางของความเป็นจริง มันไม่มีวัน มันไม่มีทาง ว่าจะเป็นความสุข อย่างแท้จริงให้กับตนได้เลย ความรัก ที่สดใส ผ่องใส ที่อยู่ในโลกนี้ ไม่ว่าอยู่ในจักรวาล ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ทุกๆจักรวาล ดวงจิตต่างๆที่ยังไม่พ้นทุกข์นั้น จะไม่มีเลย ความรักที่ผ่องใส และ ที่ทำให้เป็นสุขตลอดไป ลูกทั้งหลาย เพราะว่าความรักนั้น มัน เป็นเหมือนยาพิษ ไม่ว่าใคร ได้กินแล้ว ย่อมมีฤทธิ์ของพิษนั้นออกมา กินน้อย ก็โดนพิษน้อย คือถ้ารักน้อยๆ ก็จะโดนพิษน้อยๆ ถ้ารักมากๆก็จะโดนพิษมากๆ เพราะว่ามัน เป็นสิ่งที่ถูกสร้างไว้ในธรรมชาติเพียงแต่ว่าเรา รู้ไม่ทันมันเฉยๆว่ามันนั้นช่างร้ายแรงกับเราเหลือเกิน และเรา ยังคงปรารถนาที่จะแสวงหามันอยู่ แค่นั้นเอง เพราะแค่ความคิดของเรา คิดไป แสวงหาความรักที่ผ่องใส ความรักที่รักแท้จริง ความรักที่จะมาเติมเต็มความสุขให้กับเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย แต่แท้ที่จริงแล้วความรักอันนั้น มัน ก็ไม่ได้มีความผ่องใสอยู่ในนั้นเลย ขึ้นชื่อว่าความรัก มัน ก็มีแต่ยาพิษ ที่จะทำลายเรา อยู่ตลอดเวลา เมื่อฤทธิ์ของมันออก ขึ้นอยู่กับว่า มันจะออกเมื่อไหร่ แค่นั้นเอง ลูกทั้งหลาย ดอกไม้หนึ่งดอก เมื่อมันเจริญเติบโตขึ้นมา บานออก จนสวยงามได้ที่ และ มัน ก็จะค่อยๆเหี่ยวไปทีละกลีบทีละกลีบ จนกว่ามันจะร่วงลงหมด และในที่สุด มันก็เป็นดอกไม้ที่ไม่สวย เหลือแต่เกสร เหลือแต่เมล็ดของมัน ความรักก็เป็นเช่นนั้น เมื่อพบกันใหม่ๆ ก็ดูสวยงาม ดูน่าชื่นชม ชื่นใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็ถอยลงถอยลง ลดน้อยถอยลง หายไปทีละกลีบ ทีละกลีบ ทีละกลีบ จนในที่สุด มันก็หายไปจนหมด ความสุขก็หาไม่เจอ ความสวยงามก็หาไม่เจอ สิ่งที่ได้คือความทุกข์ สิ่งที่ได้คือความเจ็บปวด ไม่มีอะไรเลย ที่ได้ไปนอกจากความเจ็บปวดทรมานนั้น เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฝืนกฎของธรรมชาติได้ ความรักที่สวยงามบนโลกนี้จึงไม่มี มีแต่ยาพิษเท่านั้นที่สวยงาม และดึงดูดใจของเราให้ไปจมอยู่ในความรักอันนั้น ทำให้เราต้องทุกข์ทรมานใจอยู่ตลอดเวลา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความรักนี้เป็นสิ่งที่ทำลายดวงจิตทั้งหลาย ที่เวียนวนเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้มากมายเหลือเกิน และเป็นเชือกที่ผูกมัดลัดทุกคนเอาไว้ในวัฏสงสารนี้ บุคคลที่ยังไม่รู้จักมัน ก็ย่อมโดนเชือกเส้นนี้มัดผูกเอาไว้ เวียนวนเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ไม่จบไม่สิ้น ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น บุคคลที่รู้จักมันแล้ว ไม่หลงในมัน ย่อมพ้นจากบ่วง อันลัดตรึงจิตใจของตน ให้ติดลุ่มหลงอยู่กับมัน จมอยู่กับกองไฟ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ขึ้นชื่อว่ายาพิษ ย่อมไม่มีสิ่งใดดี ถึงแม้ว่ารสชาติของมันนั้นจะหวานขนาดไหน ถึงแม้ว่ารสชาติของมันนั้นจะอร่อยขนาดไหน แต่ เมื่อครั้งเรากินไปแล้ว ฤทธิ์ของมันก็พร้อมที่จะออกได้ อยู่ตลอดเวลา บางคน ต้องตรอมใจตาย บางคน ต้องฆ่าตัวตาย บางคน แสวงหาทั้งชีวิต จนชีวิตนั้นเป็นเหมือนคนที่ตายทั้งเป็น ชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์ เมื่อยังปรารถนามีความรักอยู่ ชีวิตนี้ มีแต่ความทุกข์ เมื่อยังแสวงหาที่จะกินยาพิษนั้นอยู่ เมื่อกินยาพิษอยู่ ฤทธิ์ของมันย่อมต้องออกอยู่ตลอดเวลา ลูกทั้งหลาย จงเดินออกจากมันเสียเถิดลูก อย่าไปหลงอยู่กับมันเลย ยาพิษอันนี้ไม่น่าข้องเกี่ยวข้องแวะกับมันแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะหอม ถึงแม้ว่ามันจะอร่อย ถึงแม้ว่ามันจะหวาน แต่ในที่สุด มันก็เป็นแค่ยาขม ยาพิษที่ฆ่าทำลายเรา แค่นั้นเอง จงปล่อยวาง กับการแสวงหา ยาพิษนั้นเถิด จงจำไว้ อยู่ในใจของตนเถิดว่าความรัก ก็คือยาพิษ ตามหารัก ก็คือตามหาพิษ เมื่อเจอรัก ก็เจอพิษ ได้เสวย ชื่นชม ในความรักอันหวานแหววเมื่อไหร่ ก็ได้กินยาพิษเข้าไปแล้วเมื่อนั้น เพราะว่าไม่มีใครหรอกลูก ที่จะรักกันได้ตลอดไป หากว่ามี ก็ย่อมต้องจากด้วย ธรรมชาติ บางคนก็ต้องพลัดพรากจากกัน บางคน เมื่อถึงเวลาความรักนั้นหมดไป ก็ต้องเลิกลาจากกัน มีแต่ปัญหา วุ่นวายให้เป็นทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีความสุข อะไรเลย ลูกทั้งหลาย ความรักที่ผ่องใส จึงไม่มีอยู่บนโลกนี้ ลูกจงอย่าตามหามันเลย จงหยุดตามหามันเถิด หยุด กินยาพิษนั้นเถิด เพื่อลูกนั้น จะได้พบ กับความสุข ความสุขที่สงบอยู่ในจิตของเรา อยู่ในใจ ที่สามารถให้เกิดขึ้นได้ ในตัวของเรานี้ ซึ่งจะไม่มีอะไรเลย ที่จะทำให้เรา ต้องเจ็บปวดทรมาน ต้องเป็นทุกข์ เพราะอะไรอีก จงสร้างความสุข สร้างสิ่งที่ดีงามให้ก่อเกิดขึ้นในจิตในใจของตน โดยการให้ใจของตนนั้น มีพลังมาจากจิต ให้เรานั้นเปล่งบานอยู่ในใจของเรา ไม่ต้องไปรอตามหาความสุขจากที่อื่น เพื่อตัวของเรานั้นจะได้ผลจากยาพิษ อันจะก่อเกิดให้เราต้องเจ็บปวดทรมานตายจากอยู่อย่างนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลที่ยังต้องการแสวงหาความสุข ความรักจากที่อื่นนั้น น้ำตาของเขาแทบจะไหลเป็นสายน้ำเล็กๆได้เลยในหนึ่งสาย แต่บุคคลที่มีความสุขในตนเอง ไม่ปรารถนาความรักจากใคร ไม่ปรารถนาแสวงหาความสุขจากที่ใด บุคคลผู้นั้นย่อมไม่เคยหลั่งน้ำตาเพราะความรักนั้นอีก เพราะจิตใจของตนได้เติมเต็มด้วยพลังอันบริสุทธิ์ พลังที่มีอยู่อย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นในตน ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาจากใคร และจะอยู่คู่กับตนไปในทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้าถึงนิพพาน ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงแสวงหาความสุขอันบริสุทธิ์นั้นด้วยศีลธรรมเถิด เพราะว่ามันง่ายยิ่งกว่าการที่ลูกจะไปแสวงหายาพิษที่ทำร้ายลูกนั้นอีก ลูกทั้งหลายจงตามหาธรรมเถิด ธรรมเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ ยังตามหายากไม่เท่าการที่ลูกนั้นตามหาเนื้อคู่ของลูกเลย เพราะว่ามันตามหาไปแล้ว ถึงว่าจะเจอแล้วแป๊บเดียวมันก็หายไป เวลาสั้นนัก บางคนก็อยู่ด้วยกัน5 ปี 10 ปี บางคน 20 ปี แต่ในที่สุดก็ต้องจากไปอยู่ดี ไม่มีใครหรอกลูกที่จะอยู่กันไปตลอด แต่การที่เราตามหาศีลธรรม ตามหาความพ้นทุกข์ นั้นเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ จะอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าในชาตินี้ชาติไหนๆก็จะอยู่กับเราตลอดไป ลูกทั้งหลาย อย่ามัวแต่เสียใจ อย่ามัวแต่เสียเวลา อย่ามัวแต่จมอยู่กับความทุกข์นั้นเลย ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับลูกหรอก มีแต่ทำให้ลูกนั้น ต้องทรุดโทรมลงไป ต้องเจ็บปวด ทรมาน อยู่ตลอดเวลา จงตามหาศีลธรรมเถิด แล้วลูกนั้นจะมีจิตใจที่เปล่งบาน มีความสุขที่แท้จริง ก่อเกิดขึ้นมา ในจิตของตน จงกระทำเช่นนี้อย่างนี้ทุกๆคนเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย เพื่อพบกับความพ้นทุกข์ในตัวของลูกนั่นเอง เพื่อจิตของลูกนั้นจะได้ไม่ว้าเหว ว้าวุ่น ไม่กังวลใจ ไม่เป็นทุกข์ ไม่ตามหาสิ่งใดอีกเลย สาธุ